ดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันนะคะเริ่มจากชิ้นแรกที่เราทำนะคะ เป็น ช็อกโกแลตแบรนด์เฮอร์ชีค่ะ
เฮอร์ชี <chuckles>
รสชาติก็จะแบบ
<chuckles>
อันต่อไปนะคะก็จะเป็น ปูปาป้าจูบค่ะ ก็จะเดี๋ยวจะแกะให้กินแกะกินเลยนะคะ อู้น่ากินมากมากเลยโอเคมากินกันเลยค่ะ
<chuckles>
ต่อไปจะเป็น เลยนะคะ มากินกันค่ะ
<chuckles>
อันต่อไปนะคะก็จะเป็น เป็นไอติมรสโค้กของแบรนด์เวนะคะ
อืม
ก็จะหน้าตาอย่างนี้ค่ะ จบไปนะคะ บ๊ายบาย
<chuckles>